ลุงเอ๋ยหลังเนี้ยบ้านสวนสองไร่สองงานยืนแอคทำไมเล่า
โอ้โหเนี่ยใครชอบบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาแล้วแล้วก็ไม่วุ่นวายไม่เขาเรียกอะไรไม่เออก็เลย เอออะไรวะ
เออกระเริกไม่วุ่นวายบรรยากาศแบบเงียบเงียบสงบธรรมชาติแล้วรอบข้างก็จะมีแต่บ้านมีแต่สวนกันตอนนี้เรามาอยู่ในสวนนะเรียกได้ว่ามีทั้งหมดเลยลุงมีทั้งไม้
เออ เนาะ ไม้เศรษฐกิจ
ไม้เศรษฐกิจ
อ่ะไม้ผล
ไม้ดอกไม้ประดับ
เออ
โอ้โหมีหมดอะ
มีหมดที่
กล้วยหางนกยุง
ครบ
เอ่อประดูโอ้โหใบหม่อนต้นหม่อนต้นกล้วยมะพร้าวฟักแฟง
ส้มก็มีนาส้มอ่ะส้ม
เออมีส้มด้วยโอ้โหเนี่ยส่วนหลังบ้าน
รอเขาลงใหม่
ตอนเออใช่นี่นี่ตอนนี้กำลังแบบ อาทิตย์กำลังจะตกไปฝั่งนู้นอะ อาทิตย์กำลังจะตกไปฝั่งนู้นอะ
<laughs>
เนี่ยให้ดูนะ
เดี๋ยวมัดไอ้นี่เขาก่อน เออ
อืม ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ชอบสิ
งั้นก็ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วว่าอยู่ที่ไหนกี่ไร่ยังไง
อันเนี้ยเหรอสองไร่สองงานนะอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
มีบ้านหนึ่งหลังสร้างใหม่ด้วยนะ
บ้าน สร้างใหม่ที่
คุณผู้ชมเลือกสีมาทาเองได้เลยจะเอาสีอะไรตอนนี้กำลังสร้างใหม่มีหนึ่งห้อง
เออ แล้วก็ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำอีกแล้วก็โรงเก็บของแยก
แยกไว้
เนาะสวนเนี่ยพร้อมไม่หมดแล้วอย่างที่บอกเนาะ
ก็เนี่ยขุดสระทำสวนไว้เรียบร้อยแล้วปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วท่านมาสามารถมาต่อต่อธุรกิจได้เลย
โอ้โหอยากจะบอกว่าน้ำพุ่งไฟไหลอะไรเต็มประตูเต็มประดาเลย
แรงนะเนี่ยน้ำแรงเลยเฮ้ย
เออขอศาลาตั้งเพิ่มอีกสักหน่อยเถอะวะลุงวะ
เนาะ นี่โอ้โหเนี่ยชอบไหมเนี่ยมันคือ
ไปไง
ปลดเกษียณมาก็มาทำสวนนี่เหมาะเลยละ
จัดไปลุง
เนาะโอ้โห
ไหลมันเยี่ยวเลย
เหี่ยวใครวะ
แหมถนนกว้างๆเลยเนาะ
<laughs> สบายสบายอ่ะ
สุดยอดอะถนนคอนกรีตด้านหนึ่ง ถนนหินคุกด้านหนึ่ง
ติดถนนสองด้านว่างั้น
จัดไปครับผมถนนคอนกรีตติดห้าสิบเมตรถนนหินคลุกติดแปดสิบเมตรว่างั้น
เออ แปดสิบเมตร
เนาะแล้ววิวโอ้โหลุงเอ้ย
โอ้โหเนี่ยใครชอบบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาแล้วแล้วก็ไม่วุ่นวายไม่เขาเรียกอะไรไม่เออก็เลย เอออะไรวะ
เออกระเริกไม่วุ่นวายบรรยากาศแบบเงียบเงียบสงบธรรมชาติแล้วรอบข้างก็จะมีแต่บ้านมีแต่สวนกันเนี่ย
เออ เนาะ อืม
รอบๆละแวกก็จะเป็นทุ่งนาทำสวนปลูกพืช
เออ
เนาะนี่มีใกล้วัดด้วยอยู่เห็นไวๆเห็นหลังคา
วัด หนองอะไรวะหนองขี้เหล็ก
วัดดงขี้เหล็กเนาะเออ
อืม บางคนจะไปกดวัดดงมูลเหล็กนะคนละที่นะ
จัดไป
เออ
เนี่ยบรรยากาศด้านหน้าบ้านเลยก็จะเป็นแบบนี้
คลองดินถนนหินคุก ถนนคอนกรีตคลองคอนกรีตโอ้โหสุดยอดอะ
คือบอกเลยว่าการเดินทางก็สะดวกอะนะถนนหน้าแปลงก็ติดทั้งสองด้านก็เลือกเอา
เออ เลือกเอาเลย
บรรยากาศเนี่ยคือต้นไม้พร้อมบ้านพร้อมเหลือแต่คุณผู้ชมที่พร้อมหรือเปล่า
สว พร้อมหรือยังเนี่ย
เออเนาะ
<laughs> เออ
นี่นี่หน้าบ้านหน้าบ้าน
เออ
อันนี้สร้างใหม่นะย้ำให้ฟังนะสร้างใหม่
สร้างไว้สิ ยังถ้าเดินไฟอยู่เลยนะ
ช่างเขายังอยู่นี่เลยยังเดินอยู่ข้างในเลยเนาะหลังเล็กๆหกเมตรคูณสิบเมตรนะไอไอ
<laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ
ไอฟุตเนาะ
เออ
อ่าแล้วก็จะมีห้องเก็บของอยู่หนึ่งหลัง
อ่า
นะแล้วก็พื้นที่ทำสวนนะมันมีพื้นที่เพิ่มให้อีกด้านหลัง
โอ้โหนั่นแหละคือ
สองฟาก
อย่างที่ปลูกแล้วก็มีรอท่านมาปลูกเพิ่มก็มี
จัดไปแล้วบรรยากาศเนี่ยสุดจะธรรมชาติสุดจะบรรยายแบบเนี้ย
เนาะ โอ้โห
เรียกได้ว่าสองไร่สองงานเนี้ยอยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรียกแปลงเอาเท่าไหร่
สองล้านห้าแสนห้าหมื่น
เออชอบ
จบเลยนะ
ชอบใจก็มานัดชม
เออ
ตอนนี้พามาชมช่วงแดดแบบใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว
เออ
เนี่ยก็บรรยากาศแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหกโมงเย็นแล้วเนี่ยอาทิตย์ตกทางนู้นน่ะ
แต่ท่านมาแต่เช้าหรือจะมาตอนเย็นก็สดชื่นเหมือนกันหมดเพราะต้นไม้ไงมันร่มรื่น
จัดไป สนใจก็ทักมา
เออเอาสิ